ที่ครูดูนะ ทั้งหมดเนี่ยมันต้องสามสิบ สามสิบหก คน ทั้งหมดเนี่ยกองหลังมีแค่สี่คนเอง ที่เหลือนี่หน้าปีกซ้ายปีกขวาหน้าปีกซ้ายปีกขวาหน้าปีกซ้ายปีกขวากองกลางมีอยู่ประมาณเจ็ดคน สุดยอดทั้งนั้นเลยสุดยอดทุกคนใหญ่เลย นะ เราไม่เล่นเราไม่แข่งเราไม่แต่เราจะดูแค่นั้นเอง ครูจะดูแค่นั้นเอง น้องครูจะดูว่าเป็นยังไง โอเค อ่าสิบสอง สิบสิบสอง จับคู่เลยนะหันหน้าเข้าหากันแบ่งครึ่งกันแบ่งให้เท่ากันแบ่งให้เท่ากัน เอาจับคู่เลยครับจับคู่เลยจับคู่เลยจับคู่เลยหันหน้าเข้าหากัน เพื่อนนะเจาะบอลกัน เอาหันหน้าเข้าหากันเอาดิหันหน้ามาด้านนี้นะด้านหันหน้าด้านผู้ชม เอาพยายามนะเอายืนห่างๆเลยครับยืนห่างๆเลยยืนเต็มสนามเลย ยืนเต็มสนาม อย่าชนกันนะยืนให้ห่างให้มีหน้าที่ด้วยแต่ละคน เอายืนสลับฟันปลาเดินเดินขึ้นมาข้างหน้า อ่ายืนสลับฟันปลาสลับฟันปลา อ่าโอเค โอเคเยี่ยมมากข้างหลังถอยไปอีก ข้างหลังแถวหลังถอยไปอีกแถวหลังถอยไปอีก แถวหลังถอยไปอีกถอยไปอีก อ่าพร้อมนะ เอาได้เลยอ่าหนึ่งสองสาม อ่า เห็นไหม เนี่ยคือความยากสมมติเราไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยอยู่เราไปลงสนามเลยไม่ได้ลูกเจ็บเปล่าๆไม่คุ้มกัน นะครับ เอาถอดเสื้อด้วยถอดเสื้อ เอาผู้หญิงก็นะผู้หญิงนะเออโชว์ให้ผู้หญิงดู <laughs> พูดเล่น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  <laughs> อ่า วันนี้พักผ่อนเดาะบอลสบายๆครับ เพราะว่าเมื่อวานลงเกมมาหนัก นะครับ ไปติดตามเพจของครูด้วยนะ เพจ LucaMalee เป็นเพจนะไปกดด้วยใน YouTube ก็มี LucaMalee Academy อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ อ่าเดี๋ยวลูกศิษย์ทุกคน อ่าไปกดเพจด้วย ใครใครใครกดกดแล้วแชร์เดี๋ยวให้ไปโปรตุเกส <laughs>